กำปั้นแผดเผา ไปให้พ้น
มันเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมเขาสามารถชักใยเวทมนต์ของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่าบ่อเกิดความมืดหรอ หรือนี่คือพรสวรรค์โดยกำเนิดของเขา ถนนที่ตรง ตอนนี้โค้ง เวทมนต์แห่งความโกลาหลงั้นหรอ ถึงเวลาโต้กลับ ในที่สุดก็ได้ลองวิชาใหม่ของฉัน เทียนแก้วผลึกเพลิง
นายคิดว่านายสามารถทำอันตรายฉันได้ด้วยเวทมนต์ของนายหรอ มันได้เวลาปิดฉากแล้ว ยังไม่ลงมืออีกหรอ
ได้เวลา ไปลงนรก
ไปลงนรกหรอ นี่คืออะไร น้อย ฮ่าฮ่าฮ่า มันเปล่าประโยชน์ เหลิงฉิงก็ยังตายอยู่ดี ในท้ายที่สุด นายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันไม่สามารถช่วยชีวิตใครได้จริงๆ มีพวกเดนสังคมอย่างนายมากมายในโลกนี้ ฉันจะเก็บกวาดพวกนั้นทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวได้ยังไง แต่จำไว้ ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะส่งทุกคนไปลงนรกทีละคน
โอ้สวรรค์ ในที่สุดนายก็กลับมา ฉันเกือบคิดไปว่านายถูกฆ่าตายไปแล้วด้วยซ้ำ
หลิงหลิง ฉันขอโทษ
นายขอโทษเรื่องอะไร ไม่ได้สังเกตหรือว่าเทพธิดาหมดสติไป
เกิดอะไรขึ้น
เธอใช้มหาพรแห่งการรักษาของวิหารพาเทนอน ซึ่งสามารถปกปักรักษาวิญญาณในร่างกายของเหลิงฉิงได้ แต่ถ้าเราอยากให้เหลิงฉิงฟื้นตัวเต็มที่ เราต้องร่ายมหาพรแห่งการรักษาของวิหารพาเทนอนให้เธอทุกเดือน ตั้งใจจะทำให้พี่โม่ฟานประหลาดใจ หนูคิดว่าจะอยู่สัก2-3 วัน แต่ตอนนี้หนูต้องพาพี่เหลิงฉิงกลับไปที่วิหารพาเทนอน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ